MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ ห้าถึงหก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ นางเอกคิดมาก กลัวตัวเองเป็นต้นเหตุ ทำให้ชีวิตทางราชการของสามีต้องหยุดลง แม้วันนี้เขาจะไม่เสียใจ แต่ไม่อาจรับประกันว่าอนาคตจะไม่ผิดหวัง กังวลซะจนเก็บไปฝันเป็นงิ้ว ว่ามีราชโองการให้นางหย่ากับเขา พระเอกกลับไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยหนัก ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่พ่อแท้ๆ พ่อเก็บหยกห้อยของอดีตฮ่องเต้ไว้ให้ หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน อย่างน้อยพระเอกจะได้มีเครื่องยืนยันตัวตนที่แท้จริง จันเย่บอกที่พ่อพระเอกอาการทรุดหนัก ก็เพราะหัวหน้าตระกูลเผยมาพูดเรื่องหย่า ฮ่องเต้ออกราชโองการให้นางเอกกับพระเอกหย่ากัน เสิ่นเชียนประชดไม่คิดว่าการแต่งงานเล็กๆ จะทำให้เดือดร้อน ถึงกับต้องออกราชโองการบีบบังคับ ขันทีตักเตือนให้ระวังคำพูด นางเอกเตือนสติพ่อ และยอมรับราชโองการแต่โดยดี ผู้อาวุโสสกุลเผยพากันรุมด่า หากพระเอกไม่ยอมหย่า จะทำให้หน้าที่ราชการของเขาต้องตกต่ำ จึงกันไม่ให้พาหมอเข้าไปรักษาพ่อ พระเอกย้อนว่าแต่ละคำบอกว่าทำเพื่อตน แต่กลับปล่อยให้พ่อนอนป่วยไม่ดูดำดูดี จึงขอลบชื่อตัวเอง ไม่ขอเกี่ยวข้องกับตระกูลเผยอีกต่อไป ทันใดนั้นมีคนมาส่งหนังสือหย่าของนางเอก สร้างความตกตะลึงให้กับเขา นางเอกเดินเหม่อลอยไม่รู้จุดหมาย แม้เวลาไม่กี่วันที่ได้อยู่ด้วยกัน นางก็ตกหลุมรักพระเอกไปแล้ว พระเอกไม่ยินยอมจึงมาทวงถาม นางเอกทำใจแข็งไม่แยแส เดิมทีการแต่งงานก็เพื่อหลบเลี่ยงการเข้าวังของนางกับเขา และนางก็คิดจะหย่าอยู่แล้ว เขาเป็นคนดี อนาคตจะต้องเจอผู้หญิงที่ดีกว่านางแน่นอน ส่วนนางก็ต้องการแต่งกับวีรบุรุษ ผู้กล้าที่มีวรยุทธ์ ซึ่งเขาคงให้ชีวิตอย่างที่นางต้องการไม่ได้ จึงได้แต่ขออภัย ฮ่องเต้ไม่อยากทำร้ายพระเอก เพราะเขาเป็นขุนนางที่ดี จึงคิดจะให้องค์หญิงเก้าตามไปพัวพัน เพื่อป้องกันไม่ให้ไทเฮาทำร้ายเขา องค์หญิงเก้ามาถึงสกุลเผย เพื่อบอกข่าวพระเอกว่าไทเฮาส่งองครักษ์มาตามสืบเรื่องเขา ขณะเดียวกันฮ่องเต้รู้ข่าวเรื่องการหย่าของพระเอก ก็รีบออกหน้าแก้ต่างแทนว่าคงไม่มีเจตนาจะขัดแย้งกับไทเฮา ขอให้วางใจ แต่ไทเฮาไม่เชื่อ และตำหนิที่ส่งองค์หญิงเก้าไปหลิงโจว ฮ่องเต้ขอให้ไทเฮาปล่อยขุนนางดีๆอย่างพระเอกไป ข่าวลือต่างๆที่ทรงได้ยินมาไม่อาจเชื่อถือได้ ไทเฮาใจเย็นลง หากพระเอกไม่ได้มีฐานะอย่างที่นางคิดไว้ ก็จะยอมปล่อยไป แต่ขอให้คิดเรื่องรับนางเอกเข้าวังมาเป็นสนม ฮ่องเต้ไม่เห็นด้วย นางคือสตรีที่หย่าร้าง ไทเฮาขอแค่ให้แต่งงาน ไม่ต้องรักนางก็ได้ นางเอกไปเที่ยวเทศกาลตวนอู่ สาวๆพากันกรี๊ดกราด เมื่อเห็นคุณชายสามสกุลซ่ง นามว่าซ่งสีหยวน ออกมาโชว์ฝีมือยิงธนู เกิดการเบียดเสียดจนนางเอกตกน้ำ พระเอกที่อยู่ในงานเห็นก็จะเข้าไปช่วย แต่ซ่งสีหยวนไวกว่า แล้วแอบบอกว่านางดึงดูดความสนใจผู้คนแทนตนไปหมดสิ้น ไม่นานพระเอกก็รีบมาประคองนางเอก ชาวบ้านซุบซิบนินทา นางเอกแต่งงานแล้วยังอ่อยชายอื่น อีกคนรู้จริงกว่าอัปเดตว่าหย่าแล้ว แต่ดูท่าคงจะคั่วกับคุณชายซ่งมาก่อน ถึงได้สนิทสนมกันขนาดนี้ นางเอกได้ยินขี้ปากชาวบ้านก็แซงเป็นลม พระเอกอุ้มนางกลับสกุลเซิน แม่เล็กรู้ทันทีว่านางแกล้งป่วย จึงบอกว่าไม่เป็นอะไรมาก พักผ่อนสักหน่อยก็คงจะหาย จากนั้นก็เตือนพระเอกว่า ต่อไปอย่ามาข้องแวะกับนางเอกอีก เขาเป็นขุนนางคงไม่มีใครกล้านินทาว่าร้าย แต่นางเอกเป็นผู้หญิง เกรงว่าจะเป็นขี้ปากชาวบ้าน คอยติฉินนินทา เพราะวันหน้านางกับเขาต่างต้องมีคู่ครองใหม่อยู่ดี ขันทีมาทาบทามนางเอก บอกฮ่องเต้ได้ยินข่าวซุบซิบเรื่องนางเอกหลายใจ เกรงว่าจะทำให้หาคู่ครองยากขึ้น การคัดเลือกสนมปีนี้จึงแนะให้ส่งนางเข้าวังไปร่วมคัดเลือกด้วย พวกปากยื่นปากยาวพากันนินทา นางเอกหย่าได้ไม่เท่าไหร่ ก็ให้ท่าคุณชายส่ง ส่วนพระเอกก่อนหย่าก็ไปนอนกับหญิงคณิกาที่หอเทียนเซียง สองคนนี้มีเรื่องฉาไม่แพ้กัน ที่หน้าจวนสกุลเผย มีแต่คนมอบของสีเขียวๆให้ เป็นในว่าโดนภรรยาสวมเขา ส่วนจวนสกุลเซินก็มีแต่สตรีมากราบไหว้ พร้อมกับป้ายขอพรให้มีคู่ไวๆ เพราะนางเอกหย่าได้ไม่ทันไรก็มีผู้ชายมาติดพันลูกอิงสืบประวัติซ่งสีหยวน เขาเป็นลูกชายคนที่สามของเศรษฐีสกุลซ่ง มีฐานะสมน้ำสมเนื้อกับนางเอก แถมความหล่อก็สูสีกับพระเอกอีก นางเอกเป็นห่วง หากพระเอกได้ยินข่าวลือคงจะเสียใจ จึงแอบปีนกำแพงออกจากบ้าน เพราะออกทางประตูไม่ได้ คุณชายซ่งเห็นก็พูดจาเข้าข้างตัวเอง ว่านางคงอยากมาหาตน นางเอกด่าจนพลัดตกจากกำแพง คุณชายซ่งเข้าไปรับแล้วบอกว่าเรื่องของนางกับตนอื้อฉาวไปทั่วเมืองแล้ว นางจะต้องรับผิดชอบ องค์หญิงก้าวถือราชโองการฮ่องเต้มาชวนพระเอกออกไปช้อปปิ้ง ฝ่ายนางเอกตกลงกับคุณชายซ่งจะยอมชดใช้เงินให้เขาแลกกับการยุติข่าวลือ คุณชายซ่งชี้ให้นางเอกดู คนรักเก่าของนางมีใหม่ซะแล้ว นางเอกแอบตามมาดู เห็นอดีตสามีกระหนุงกระหนิงกับองค์หญิงเก้าก็หึง พระเอกแกล้งประชดด้วยการเอาใจองค์หญิงเก้านางเอกเห็นพระเอกซื้อชาติฐานะให้องค์หญิงก็โมโห อุตส่าห์ทิ้งเงินไว้ให้ใช้ แต่กลับเอาไปซื้อของให้หญิงอื่น จึงตั้งใจจะแต่งงานก่อนพระเอกให้ได้ คุณชายส่งเสนอตัว แต่นางกลับไม่สนใจ มีชายหนุ่มมากมายมารอขอความรักนางเอกหน้าประตูบ้าน แต่ก็ต้องชิดซ้ายเมื่อเจอราชรถของคุณชายซ่ง แถมยังแจกทองให้คุณชายคนอื่นกลับบ้านไป อย่าได้มาเสนอหน้า เสินเชียนแนะนำคุณชายซ่งให้นางเอกรู้จัก นางเอกแปลกใจที่เขามาที่บ้าน เสินเชียนรู้ว่าทั้งสองรู้จักกันในวันเทศกาลตวนอู่ ถูกตาต้องใจถึงขั้นยกสินสอดมาสู่ขอ นางเอกตกใจขอเคลียร์กับเขาเป็นการส่วนตัว หากเขายินดีเป็นศัตรูกับฮ่องเต้เพื่อขัดขวางการเข้าวัง เช่นนั้นนางก็จะยอมแต่งงานด้วย ฝ่ายองค์หญิงก้าวดีดาที่พระเอกพาไปช้อปปิ้ง แถมซื้อชาติทาหน้าให้ พระเอกรีบเคลียร์ก่อนที่นางจะคิดไปไกล เป็นเพราะราชโองการของฮ่องเต้จึงขัดไม่ได้ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าตนไม่เคยรักองค์หญิง ไม่ว่าตอนนี้หรืออนาคต นางเอกเท่านั้นที่จะเป็นภรรยา แม้ว่าจะหย่าแล้วก็แต่งใหม่ได้ องค์หญิงก้าวเยาะเย้ยว่าไม่ทันแล้ว ฮ่องเต้ส่งคนมาทาบทามให้นางเอกเข้าวังไปเป็นกุ้ยเฟย ตามจดหมายที่นางถืออยู่นี้คุณชายซ่งตกลงยอมร่วมงาน เพราะจุดประสงค์คือได้แต่งงานกับนางเอก นางเอกไม่เอาเปรียบ จะยกการค้าแถบเจียงหนานให้เขาดูแลครึ่งหนึ่ง คุณชายซ่งเกียงทำเช่นนี้เหมือนตนแต่งเข้าสกุลเสินไม่มีผิด นางเอกว่าในเมื่อจะร่วมงานต้องยอมรับข้อเสนอ แถมมีข้อห้ามอีกสามข้อ คือ หนึ่ง ห้ามเที่ยวสถานเริงรมย์เพราะจะทำให้สกุลเสินเสื่อมเสียชื่อเสียง ข้อสอง เป็นสามีภรรยากันปลอมๆ แต่นับถือกันเสมือนพี่น้อง ห้ามชอบนางเด็ดขาด ส่วนข้อสาม ทำการค้าต้องมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน นางอยากหย่าเมื่อไหร่เขาต้องหย่า ห้ามโยกโย้เด็ดขาด คุณชายซ่งต้องการดองกับสกุลเซิน ดังนั้นจึงรับข้อเสนอทั้งหมด แต่ก็คิดว่านางช่างไม่ธรรมดาจริงๆพระเอกเห็นนางเอกออกมาส่งคุณชายซ่งหน้าบ้าน เพราะกำลังจะแต่งงานกันก็เกิดหึง เซินเชียนอยากให้ลูกสาวได้อยู่กับคนที่นางรัก แต่มาวันนี้กลับต้องเร่งรัดหาคนมาแต่งงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าวังไปเป็นสนมก็สะท้อนใจ จากนั้นก็เล่าเรื่องแม่ของนางให้ฟังว่า ตระกูลลู่เป็นมหาเศรษฐีในราชวงศ์ก่อน เพราะไปพัวพันกับเรื่องในราชสำนัก จึงถูกประหารทั้งตระกูลแต่ได้ทิ้งสมบัติก้อนใหญ่เอาไว้ มีแม่นางเอกคนเดียวที่รู้ หลังตระกูลลู่ดับสิ้น แม่นางเอกก็ซึมเศร้าและตรอมใจตายในที่สุด ดังนั้นตนจึงพยายามกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในราชสำนัก นางเอกให้พ่อวางใจ ตระกูลเซินจะไม่มีทางเป็นเหมือนตระกูลลู่แน่ๆ พระเอกดื่มเหล้าเพราะกลุ้มที่นางเอกจะแต่งงานใหม่ คิดว่าซ่งสีหยวนต้องเป็นคนไม่ดี ไม่ควรคู่กับนาง จันเย่เตือนแทนที่จะห่วงคนอื่นห่วงงานแต่งตัวเองกับองค์หญิงเก้าก่อนดีกว่า พระเอกจะทำให้งานแต่งทั้งสองนี้ล่มไปพร้อมกันเลย แม่เล็กมาตามนางเอกไปไหว้พระดูฤกษ์แต่งงานที่วัดต้าฝอ มีนักพรตกวักมือเรียกขายยันหาคู่ เพียงเขียนวันเดือนปีเกิดอีกฝ่าย แล้วเผาพร้อมเครื่องหอม ไม่เกินหนึ่งเดือนจะได้เจอเนื้อคู่หล่อเหลา เทียบเท่าใต้เท้าเผยแน่นอน นางเอกฟังเขาโม้ก็บอกว่าใต้เท้าเผยเกลียดพิธีกรรมงมงายแบบนี้ที่สุด พระเอกเดินมากับไต้ซือว่างหยุนด้วยใจที่ว้าวุ่น ทันใดนั้นคุณชายซ่งก็มาที่วัด เพื่อพบไต้ซือเช่นกัน องค์หญิงก้าวสนใจยันของนักพรตยอมซื้อด้วยราคาแพง นางเอกเห็นค้ากำไรเกินควรจึงเข้ามาขัด แต่องค์หญิงก้าวยินดีจะซื้อในราคาสูง แถมถามหาเครื่องราง เอาไว้แช่งสตรีแซ่เซิน นางเอกได้ยินก็คิดว่าเป็นตัวเอง จึงเหมาเครื่องรางนักพรตไปทั้งหมดด้วยราคา สามสิบ เท่า คุณชายส่งมาเสี่ยงเซียมซี เพื่อดูว่าตนกับนางเอกเป็นคู่กันหรือไม่ ผลออกมาไม่ดี แท้จริงแล้วพระเอกแอบหยิบเซียมซีความหมายดีๆออกไปหมด แต่คุณชายส่งยังไม่หยุด ขอเสี่ยงทายว่าพระเอกกับนางเอกเป็นคู่กันหรือไม่ ปรากฏว่าเซียมซีของพระเอก ความหมายย่ำแย่กว่าของคุณชายส่งหลายเท่า แม่เล็กมาบอก ผลเซียมซีที่นางไปขอให้นางเอก ปรากฏว่าดวงไม่สมพงษ์กับคุณชายส่ง นางเอกฟังแล้วก็ดีใจ ให้รีบจัดงานแต่งทันที เพราะมั่นใจว่าอีกไม่นานคงจะได้เลิกกัน ถึงวันแต่งงาน นางเอกหมดซองแดงไปกับญาติฝ่ายชายมากมาย ไม่คิดว่าคุณชายส่งจะญาติเยอะขนาดนี้ พระเอกยกขบวนมือปราบมาจับคุณชายส่งที่จวน คาดไม่ถึงว่างานแต่งไปจัดที่สกุลเสินแทน จันเย่รู้งานรีบรุดไปที่นั่นก่อนใคร ฝ่ายคุณชายส่งยกขบวนงานแต่งมาที่บ้านนางเอก ซึ่งคาดการไว้ไม่ผิดว่าพระเอกต้องมาก่อกวน จึงขอให้เริ่มพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน พูดไม่ทันขาดคำ กระเบื้องมุงหลังคาหล่นลงมาต่อหน้า คนงานปีนบันไดขึ้นไปซ่อมก็ถูกถีบลงมา ที่แท้เป็นฝีมือจันเย่ที่เป็นถึงยอดฝีมือ แต่กลับต้องมาทำเรื่องเช่นนี้ให้พระเอก พระเอกเดินเข้ามาในห้องโถง แสดงความยินดีกับครอบครัวนางเอก ในฐานะอดีตสามี นางเอกรู้ว่าเขามาก็รีบไปแอบดู ลู่อิงงง เป็นเจ้าบ้านแท้ๆ แต่มาแอบดูด้านนอก เหมือนเป็นแขกซะงั้น คุณชายทรงแซะพระเอก ควรไปดูแลองค์หญิงก้าวดีกว่า พระเอกบอกคุณชายซ่งมีแผนการอะไรปิดบังตระกูลเซินอยู่ คุณชายซ่งได้ยินก็เหมือนวัวสันหลังว่าเลิกลากแล้วหนึ่ง ทันใดนั้นมือปราบเข้าล้อมคุณชายซ่งเพื่อคุมตัวไปสืบสวนคดี นางเอกรอดูสถานการณ์ หากทั้งสองคนต่อสู้แย่งชิงนางก็จะเลือกช่วยพระเอก เพราะเขาไม่มีวรยุทธ์ บ่าวของคุณชายซ่งชิงลงมือก่อน ส่วนคุณชายรีบโดดหน้าต่างหนี เห็นนางเอกอยู่หน้าห้อง จึงรีบดึงมือนางวิ่งไป แล้ว อี พี ที่หกก็จบลง ติดตามป่วนรักอลวน วิวาห์อลเวง อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ